เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน พระองค์ภาและโรคหัวใจ คุณหมาแก่และแมวสาวอ่านข่าวด่วน เหล่าแม่ทัพต่างปั่นป่วนคนสงสัย แถวโคราชมีเรื่องร้ายเกิดอะไร หมาแก่บอกพูดไม่ได้ให้นั่งเดา วันต่อมาประกาศข่าวทั่วประเทศ พระองค์ภาทรงเสด็จมีคนเฝ้า งานสุนัขที่โคราชดังไม่เบา องค์ภาล้มต้องรีบเข้าโรงพยาบาล จากนั้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์แบบด่วนจี หมอจุฬาฝีมือดีออกจากบ้าน โหลโหลโหลเหตุฉุกเฉินเตรียมทำงาน เจ้านายป่วยรีบประสานหมอ อี อาร์ ห้องผ่าตัดมีกี่ห้องต้องกันไว้ เรื่องหลอดเลือด เรื่องหัวใจเฉพาะหน้า เครื่อง เอ็กโม อี ซี เอ็ม โอ เข็นออกมา ประคองใจใช่รักษาแต่พยุง เทรนค้นหาใน Google พุ่งกระฉูด ทำเอ็กโมชาวบ้านพูดคุยกันยุ่ง เกิดอะไรใครบอกทีเหล่าไทยมุง เจ๊ปวินก็กระทุ้งแถลงการ วิเคราะห์นำทำการบ้านอ่านเกมเจ้า หากองค์ภาเกิดเรื่องเศร้าวังสื่อสาร ปวินบอกพระองค์ทีมีตำนาน ครอบครัวแม่สอบไม่ผ่านเป็นหลานใคร ส่วนท่านหญิงสิริวัลท่านมีแม่ อยู่เมกานั่งท้อแท้ไหวไม่ไหว มีลูกชายตั้งสี่คนเกิดอะไร ไม่ได้สิทธิกลับเมืองไทยยายไม่มา อยากจะถามจุลเจิมเจ้าวัยดึก ยายลบโพสต์นั่งสะอึกไม่ซาบซ่า ลบทำไมยายรีบลบปิดวาจา แล้วโพสต์ใหม่น้อมกายาถวายพระพร ส่วนตัวกูบอกตรงๆกูสงสาร พระองค์ภาเป็นตำนานอนุสรณ์เลือดน้ำเงินแบบเข้มข้นต้องล้มนอน พระหทัยอาจเต้นอ่อนสะท้อนทรวง พระองค์โสมคงระบมระทมทุกข์ ลูกคนเดียวให้รีบลุกเลิกซึมง่วง ตื่นมาคุยกับแม่โสมพรทั้งปวง อวยพรชัยให้ลุล่วงพ้นโรคภัย อันหัวใจใครเคยเป็นจะเห็นชัด บางคนอาจเคยผ่าตัดแก้โรคร้าย ต้องกินยากลุ่มหลอดเลือดลิ่มละลาย หรือผ่าตัดลิ้นหัวใจไล่เลือดลม บางหัวใจเต้นไม่ได้ตามจังหวะ ถามคุณหมอขอสาระมาสะสม เป็นความรู้จำเอาไว้ไม่โง่งม ป้องกันโรคก่อนใจล่มล้มละลาย เดือนธันวาปีหกห้าวันสิบห้า ประชาชนร้องไห้จ้าบอกใจหาย งานวันเกิดพระลูกแก้วเพิ่งจัดไป สี่สิบสี่ อายุขัยกษัตรี กลอนตอนนี้มีข่าวร้ายปลายหกห้า งานวันเกิดเพิ่งผ่านมาผ่องราศี ทรงภูษาศรีสุวรรณยอดนารี เลือดน้ำเงินเต็มดีกรีจักรีวงศ์ต่อสายตรงลงมาจากวงกษัตริย์ ทั้งปู่ย่าใช่ไก่วัดแต่คือหงส์ทั้งตายายก็สายเจ้าเชื้อพระวงศ์ พระองค์โสมคือญาติวงศ์พระพันปี ยามแม่ป่วยช่วยเชิดชูสู้แทนแม่ เข็นรถเข็นคอย take care ไม่ยอมหนี ภาพกอดแม่อุ่นไอรักสองนารี พระองค์โสมสาวลีและลูกยา มาบัดนี้มีสภากาชาดไทย ใครที่อยากหนุนแรงใจมาเลยจ้า เปิดให้ลงคำอวยพรต่างๆนานา คนรักเจ้าปาดน้ำตามารวมกัน นี่คือข่าวของเจ้านายสายวังหลวง ใครที่รักที่เป็นห่วงมือทาบถัน ใจหล่นไปที่ตาตุ่มความไม่ทัน เกิดแก่เจ็บไม่เลือกชั้นฐานันดร ไม่เลือกวัยเด็กหรือแก่กระยาจก ไม่เลือกรวยยามดวงตกเกาะไม้ขอน เหมือนชนกที่ลอยน้ำอดหลับอดนอน ว่ายทะเลไม่วิงวอนเทพเทวา จนเทวีที่ประจำมหาสมุทร มาอุ้มช้อนร่างมนุษย์ ผู้แกร่งกล้า ห้วงทะเลยาวกี่ศอกยาวกี่วา ยังกล้าว่ายแม้อ่อนล้าหน้าเปื้อนเกลือ ไม่ยอมตายหรือหมดหวังคำสั่งสู้ ชีวิตเดียวหยัดยืนอยู่ด้วยความเชื่อ แต่อย่าลืมแสงสุรีมีจางเจือ ยามอ่อนแรงแสงไม่เหลือเมื่อสายยัน กลอนตอนนี้ส่งกำลังพลังจิต อันมนุษย์มีถูกผิดมีสองด้าน เหมือนละครหลากบทบาทหลายตำนาน ถึงเวลาต้องปล่อยผ่านอย่าต้านแรง แค่ร้อยปีเล่นตามฉากฝากเอาไว้ แต่ละคนหวังชิงชัยวิ่งหาแสง ทั้งแสงเงินทั้งแสงทองวิ่งหมดแรง ถึงปลายทางจึงรู้แจ้งคือจุดตาย ระหว่างทางขว้างก้อนหินหรือเมล็ด มุ่งทำลายหมายเผด็จคงจำได้ มุ่งปลูกปั้นมุ่งสรรสร้างอยู่ในใจ บันทึกกรรมบันทึกไว้ในกมล ข่าวการป่วยอาจช่วยให้ได้ฉุกคิด อันโรคภัยวิ่งตามติดทุกแห่งหน เกิดทุกวันเกิดไม่เลือกรวยหรือจน ต้องตระเตรียมใจของตนให้ทนทาน ตั้งสติวิเคราะห์เหตุสังเกตผล มีเมตตาเพ่งกุศลแผ่ไพศาล ยกเว้นแค่เป็นเจ้ากรรมอันธพาล ที่คอยรอแค่จ้องผลาญหว่านเชื้อไฟ บังคับใจกันไม่ได้เรื่องแบบนี้ ส่วนตัวกูใจไม่ดีแปลกตรงไหน รอสิบเอ็ดคือองค์ภากูมั่นใจ แต่ตอนนี้กูหวั่นไหวแอบกังวล จบไปก่อนกลอนตอนนี้มีความเศร้า บอกคนฟังไม่ต้องเดาหรือสับสน ความรู้สึกหลอกไม่ได้ยากซ่อนตน เศร้าคือเศร้าหม่นคือหม่นไร้กลลวง ส่วนคนอื่นคิดอะไรกูไม่เกี่ยว ปัจเจกจิตรู้ผู้เดียวไม่ก้าวล่วง ขออวยพรพระองค์ภาหทัยดวง การรักษาให้ลุล่วงพ้นบ่วงภัย จบตอน พระองค์ภาและโรคหัวใจ
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี